สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ย้อนฟังคำเตือน หลวงปู่ศิลา ปีพ.ศ. 2573 น้ำจะท่วมกรุงเทพ ผู้คนจะหลั่งไหลไปอยู่ที่เขาใหญ่ หลายคนคงจะรู้จักกับหลวงปู่ศิลาเป็นอย่างดี พระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานทางแถบอีสาน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า และสามารถที่จะทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ที่มีความเมตตาและเป็นผู้ให้ จึงมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และ ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าดาราคนดังก็เข้ามากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมาก ไม่เว้นแม้แต่ละวัน แถมวัตถุมงคลของท่านที่ไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นกี่รุ่นนั้นก็ตาม ก็มีคนหลั่งไหลไปเช่ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากอีกด้วย ย้อนไปเมื่อ 29 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ก็ได้ออกมาเตือนภัยแก่บรรดาศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เข้ามากราบไหว้สักการะท่านว่า ปีพ.ศ. 2573 กรุงเทพจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ โดยจะเริ่มท่วมตั้งแต่ 30 ตุลา 73 เป็นต้นไป และก็มีผู้คนมากมายต่างพากันหลั่งไหลอพยพไปอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นจำนวนมาก ส่วนที่ดินนั้นก็จะมีราคาแพงขึ้น ถึงขนาดที่ว่าขายกันวาละล้านเลย อาจารย์โอเล่ทักแรงคู่รักดารา อักษรย่อรอเรือ ไม่จากเป็นก็จากตาย แนะสายมูครึ่งปี 2567 ไหว้พระพิฆเนศเสริมดวง ทักแรงกลางรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสมาเยือนทำเอาสะดุ้ง ห้องส่งเงียบกริบ เจอคำถามสดๆจากทางบ้าน ว่าวงการบันเทิงจะมีเรื่องร้อนแรงหรือไม่ แต่ก็ต้องอึ้งเมื่อเจออาจารย์โอเล่นั้นทำนายทายทักแรงว่า ในช่วงปลายเดือนกันยายนไปจนถึงต้นเดือนตุลาคม วงการบันเทิงจะมีข่าวดัง เกี่ยวกับดาราอักษรย่อรอเรือ ชีวิตคู่พัง ไม่จากเป็นก็จากตาย แถมแนะนำสายมูอยากสร้างพลังบวก ให้ไปกราบไหว้พระพิฆเนศช่วงครึ่งปีหลัง พร้อมทำนายราศีใดที่ดวงจะเฮงรับเงินก้อนโต คำถามจากพิธีกรดังนี้ ถ้าสองคนในวงการมีใครไหมเป็นเป้าสายตาและต้องระมัดระวังมีไหมคะ อาจารย์โอเล่ตอบว่าจะมีอยู่ช่วงประมาณปลายเดือนกันยาต้นตุลา ในเรื่องของชีวิตคู่รักดาราไม่น่าเชื่ออยู่กันมานาน ไม่จากเป็นก็จากตายต้องระวังในการประคับประคองชีวิตคู่ข่าวดังเลยไหม อันนี้น่ะดังเลยครับและอยากจะบอกว่าการเลิกรากันและเลิกร้างมันจะมีถี่มีเยอะขึ้นครับ คำถามถัดมามีอักษรย่อไหมครับรอเรือครับอาจารย์โอเล่ตอบคำถามถัดมาช่วงนี้เศรษฐกิจยุคนี้คนเริ่มกังวลพอจะมีแนวทางในการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความสบายใจสร้างพลังบวกในชีวิตและแคล้วคลาดจากยุคนี้ไหมคะอาจารย์โอเล่ตอบว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอันนี้น่ะไม่ได้ชี้นำให้งมงายและ ไปพึ่งพาเราน่ะต้องพึ่งพาก่อนแต่กำลังใจก็สำคัญครับ กำลังใจและเทวดาผมเชื่อนะไม่ใช่ไม่เชื่อแต่จริงๆแล้วน่ะมีจริงเทวดาที่เคยผูกพันมาแต่ไหนแต่ไรอดีตก็ดี ภพภูมิภพชาติใดที่เคยบุญสัมพันธ์กันมาถึงเวลาบุญวาสนาส่งเทวดา อาจจะช่วยเราก็ได้โดยเฉพาะมีเทพยดาองค์หนึ่งน่ะที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุดนั่นก็คือพระพิฆเนศนะครับท่านเป็นเทพใจดีไม่มีโทสะและเป็นเทพที่เกี่ยวกับปัญญาด้วยท่านน่ะอาจจะไม่ให้เงินทองเราแต่ท่านอาจจะให้โอกาสเราก็ได้ ชี้นำโอกาสเราก็ได้ประมาณนี้ครับย้อนคำทำนายหมอปลายประกระซิบ หมอปลายทักแรงพรรคก้าวไกลถูกยุบแน่ในอนาคตมีพรรคใหม่อย่างแน่นอนมาแรงจนหลายคนนั้นอยากรู้ว่าพรรคก้าวไกลจะถูกตัดสินอย่างไรแถมจริงหรือไม่ว่ามีโอกาสโดนยุบพรรคแน่งานนี้หมอปลายประกระซิบมาในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 พิธีกรถามว่าท่านยมมองเห็นน้ำตาทีมก้าวไกลไหมคะ หมอปลายตอบว่าน้ำตาที่เห็นมันจะเป็นความแค้นและจะเป็นการสู้ในอนาคตแต่คำว่าก้าวไกลปลายน่ะเห็นว่ามันหมดมาพักหนึ่งแล้ว มันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วแต่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นน่ะถือว่าสิ่งที่สร้างมาเราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเขาจะต้องเจอกับอะไรในอนาคตมีพรรคใหม่ จะต้องเจอกับรูปแบบไหนอีกและเขาควรจะหนีอย่างไร ปลายน่ะมองว่ารอบนี้มันเป็นเหมือนโอกาสให้พรรคก้าวไกลนั้นได้ก้าวขึ้นและเติบโตมากขึ้น คำถามถัดมาถ้าพรรคก้าวไกลยุบจริงผู้คนตั้ง10 กว่าล้านคนที่เลือกเขาไปน่ะถ้าเกิดความไม่พึงพอใจจะมีปฏิกิริยารุ่มร้อนในดวงจิตหรือจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอาเพศไหมเจ้าคะ หมอปลายตอบว่า ถ้าพูดแบบไม่ต้องถามท่านยมจริงๆน่ะคุณพิธาได้แล้วไม่ได้ทำไมถึงไม่มีใครลุกออกมา คำถามถัดมาแสดงว่าทุกคนนั้นยอมรับผลการตัดสินทุกอย่างใช่ไหม หมอปลายตอบว่าถูกต้อง จริงๆน่ะควรจะสู้ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่ใช่มาสู้ตอนที่พรรคถูกยุบปลายคิดว่ากระบวนการมันแปลกๆแล้วพอถามท่านยมท่านยมก็บอกแล้วว่าคิดว่าไม่น่าจะออกมาขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีแกนนำที่ออกมาเพื่อบอกเลยว่ามันเป็นความไม่ยุติธรรม คำถามถัดมา เดียนถามแล้วกันฟันธงนะยุบหรือไม่ยุบ หมอปลายตอบว่าตั้งชื่อใหม่รอเรียบร้อยแล้วค่ะ คำถามถัดมาแปลว่ายุบเนาะหมอปลายตอบว่าค่ะ คำถามถัดมาถ้าเกิดกรณียุบประทานโทษหมอปลายมองเห็นอะไรไหมคะหรือท่านโยมท่านจะเห็นไหมคะว่ายุบเพราะมีเหตุผลหรือยุบเพราะโดนกลั่นแกล้ง หมอปลายตอบว่าพูดยากค่ะมีทั้งผิดจริงและก็มีทั้งอะไรก็ไม่รู้โดนผสมปนเปกันไปหมดซึ่งแย้งไป ดีกว่าไม่แย้ง สู้ดีกว่าไม่สู้แต่บอกเลยว่าการยุบครั้งนี้คือก้าวสำคัญและจะทำให้ประชาชนต่างชาติและรัฐบาลนั้น ได้เข้าใจเลยว่าต่อไปพรรคที่น่ากลัวที่สุดคือกลุ่มนี้และจะเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดหลังจากนี้ด้วย